เดี๋ยวทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวจะไป สอบถามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดกันนะครับสวัสดีครับพี่สุเชษฐ์
สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
ปวดหัวอีกวันแล้ว
มา
ตลาดในช่วงบ่ายนี้ลักษณะของตลาดเป็นลักษณะของการ
ครับเนี่ย
rebound นะครับผมว่า
ครับ
ตัวหุ้นที่น่าสนใจก็คือ หุ้นที่ขณะนี้เนี่ยเซ็ตขึ้นมาเป็นตัวรับเนี่ยเป็น จี พี เอส ซี
อืม
นะครับที่ เซ็ตขึ้นมาเป็นตัวรับของตลาดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวอมตะตัว ดับเบิลยู เอส เอ เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยงาน research ออกงานมาช่วงบ่ายเนี่ยออกงานหุ้นตัวหนึ่งคือเอราวัณ นะครับให้มีแนวโน้มในการซื้อเอราวัณเป็นลักษณะของการเล่น rebound นะครับในแง่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวของ พี ซี เอส นะครับที่เป็นลักษณะของการเล่น rebound แต่ถ้ามองถึงในภาพตลาดแล้วเนี่ย ผมมองในกลุ่มของตัวไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นใน บี กิม ใน จี พี เอส ซี ในตัวกราฟนะดูมี volume เข้ามาในขณะที่ตัวที่ช่วยให้ตลาดนั้น ยืนแข็งแกร่งมากนะครับ ดับเบิลยู เอส เอ เนี่ยนะครับที่ระดับ สี่บาทหกสิบแปด เนี่ยผมว่าราคามันต่ำมากครับเพราะระดับราคาตั้งแต่
ครับ อืม
ห้า บาทลงมาตรงเนี้ยมา สามสิบสอง บาทต่อหุ้นนะฮะ สามสิบสอง บาทต่อหุ้นเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกลับเข้าไปกลับไปที่ระดับราคา ห้า บาทเนี่ยนะครับเราได้หลายหลายเปอร์เซ็นต์เชียวนะครับก็ เผื่อเหลือเผื่อขาดก็ สี่บาทหกสิบ ด้วยสี่บาทหกสิบแปด
อืม
ด้วยแล้วกันนะฮะเอากลับฮะเอากลับนะฮะในขณะที่ตัวของบำรุงราษฎร์เนี่ยนะครับตอนนี้ไล่ขึ้นมาเป็นสองสามหกแล้วเนี่ยผมว่าเฉยๆ
ครับ อืม
ที่เราคงมีสองร้อยสามสิบอยู่ในขณะที่ตัวฮานาตัว เค ซี อี ตัวเดลต้า ยังเป็นลักษณะของการติดลบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์วันนี้คงไม่ได้ช่วยตลาดมากนักผมคิดว่าเป็นตัวของไฟฟ้าแล้วก็นิคมอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับที่เป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นในขณะที่กลุ่มแบงค์เนี่ย
อ้าวทำไมมันลงฮะ
สิ่งที่กลัวของกลุ่มแบงค์คือมันไม่ยอมเขียวนะฮะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดผมว่า ในระบบของการรับรู้ข่าว คงมีการกะเกณฑ์กันว่าผลการงานแบงค์อ่อนตัวแล้วก็ทำให้ตัวแบงค์เทพอ่อนตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ครับ
ถ้าไม่ได้ติดอะไรมากถ้าจะซื้อเพิ่มไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มถ้าติดอยู่ก็ ไม่ซื้อซื้อเพิ่มแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องขายเดี๋ยวจบไป ที่ระดับราคาแบงค์เทพหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทถือถึงว่าถูกนะครับ เคแบงค์ ที่ระดับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทก็ถือว่าถูกไม่จำเป็นต้องขายแต่ต้องทนถือหน่อยอาจจะไม่ได้อะไรนะครับแต่ถ้าคนจะเล่นใหม่เนี่ยนะจะเล่นใหม่เนี่ยผมคิดว่า จี พี เอส ซี วันนี้แปลกฮะแกร่งมากนะแกร่งมากเลยนะที่ สี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าเนี่ยเป็นแท่งเขียว ขึ้นหนาหนาตามากนะครับ ในขณะที่พอ
ครับ
จี พี เอส ซี มาเนี่ยตัวของ บีกิมก็ตามมาติดๆเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ตัวกราฟเองเป็นลักษณะยืนทรงๆตัว ก็โอเคครับ ผมเห็นตัวหนึ่งก็คือตัวบำรุงราษฎร์สองสามหกที่มีการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นก็เลยฝากใจไว้ใน บี ดี เอ็ม เอส สักนิดหนึ่งนะครับ ว่า บี ดี เอ็ม เอส ที่ระดับราคา ยี่สิบเจ็ด บาท ถ้าจะเอากลับบ้านก็น่าสนใจ สรุปแบงก์ยังไม่ต้องเอากลับนะครับด
ครับ
ครับ
ูตลาดไปก่อนชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยังเป็นลักษณะของการแกว่งอ่อนตัวครับกลุ่มที่น่าจะเอากลับได้เนี่ยน่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรม
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวให้เครดิตกับตัว ดับเบิลยู เอส เอ กับให้เครดิตกับตัวอมตะ ในขณะที่ตัว ซี พี เอ็น ก็ดูน่าสนใจนะฮะขณะที่ตัวไฟฟ้าเนี่ย จี พี เอส ซี เด่นมากครับ บีกิมรองนะฮะกัฟนั่นเป็นตัวที่สามที่จะถือลงทุนครับ
ครับ
ในขณะที่งาน research ออกงานเอราวัณมาเนี่ยก็เป็นการเล่น rebound นะครับ แล้วก็ตัว พี ซี เอส เป็นลักษณะการเล่น rebound ครับ ในแง่ตัว SET มอง SET Index เนี่ยมองระดับพันสี่ร้อยพรุ่งนี้ต้องดูทดสอบครับว่าเพราะวันนี้เนี่ยในช่วงนี้ที่กำลังรอดูอยู่เนี่ยเป็นช่วงของตัวตลาดในต่างประเทศทั้งหมด ผมเห็นตลาดในยุโรปนะครับ เห็นตลาดในยุโรปเป็นลักษณะของการการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาบ้างแล้ว แต่มันไม่แข็งแรงนะครับ เพราะว่าตัวตัวตลาดยุโรปที่ไม่แข็งแรงเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตลาดมีแนวโน้มที่ที่ดีขึ้นบ้างฮะนะแต่ยังไม่แข็งแรงมากนักเท่านั้นเองนะครับ ก็ลองตามดูอยู่ต่อไปครับผมครับ
ครับ
ครับ
ครับพี่สุเชษฐ์ถาม ไอ วี แอล หน่อยครับว่าทำไมมันลง
โอ้
เรื่อยๆอะฮะ
ทำไมต้องลงเรื่อยๆเดี๋ยวจะตีให้
<laughs>
เดี๋ยวตีให้คำตอบคำตอบที่จะตีเนี่ยเป็นเพราะว่าตัว
เนี่ย ครับ
ไอ วี แอล มันเล่นกับตัวภาวะเศรษฐกิจอยู่แล้ว
อืมครับครับ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยปิโตรเคมมันทำอะไรไม่ได้ใน
อืม
ครับอืม
แง่ยอดขายไม่เติบโตเนี่ยกำไรมันไม่มาให้ใครงานออกงานวิเคราะห์ยังไงก็ตามเนี่ยต้องเข้าใจตัว ไอ วี แอล กับตัว พี ที จี ซี ก่อนว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันมาด้วยยอดขายมันมาด้วยความต้องการการบริโภคถ้าตัว C ไม่ทำงานเนี่ยโอ้โหยากมากขนาดนี้ตัว
อืม
C เนี่ยยังยากอยู่ฮะ
ครับ
ในแง่ของตัวอุตสาหกรรมยังอุตสาหกรรมปิโตรเคมทั้งหมดแย่ฮะแย่แย่แย่ใช้คำว่าแย่มาก
อืม อืมอืม
อื
ครับ
ๆแล้วก็ไม่ควรที่จะซื้อเพิ่มน้ำหนักเลยจะต้องไปซื้ออีกทีหนึ่งเนี่ยคือปีนี้เป็นปีที่โหดร้ายนะหกเจ็ดเนี่ย
ม ครับ
ครับ
หุ้นที่จะเล่นแล้วได้กำไรเนี่ยต้องเป็นหุ้นที่มีผลการงานดี
อืม
อืม
ผมพูดแฟกต์ตัวเนี้ย
ครับครับ
เพราะนั้นไอ้อะไรก็แล้วแต่ที่มาบอกว่าเอ้ยตัวนั้นมาตัวนี้มาถ้าผลการงานไม่ดีคุณคุณติดกับดักแน่นอน
อื
อืม
นะแล้วก็อีกอันหนึ่งอย่าไปเชื่อเรื่อง
ม
อะไรซื้อเอา dividend
อืม
อืม
นะซื้อเอา dividend ถ้า dividend ในหุ้นตัวนั้นเนี่ยในผลการงานไม่ดี dividend มันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกมาดีนะ
ครับครับ
ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับอย่าอย่าคือปีนี้จะเป็นปีที่โหดมากสำหรับนักลงทุนผมเตือนไว้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะฮะ
อืม
อ่าดัชนีอาจจะขึ้นไปได้แต่จะมีการโหดร้ายจะมีการแกว่งอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพียงแต่ว่าคุณต้องเลือกหุ้นที่ หุ้นที่ ที่เขาใช้ศัพท์วัยรุ่นเขายังใช้อยู่ไหมหรือเปล่าไม่รู้เจ๋งจริงๆอ่ะ
เก่ง
อืม
ผลการงานดีจริงๆทุกอย่างดีจริงขณะนี้เนี่ยตลาดหุ้นในในแดกบวกไปสามสิบหกจุดใน
อืม
ครับ
เยอรมัน นะฮะบวกไปสามสิบหกจุดในฝรั่งเศสบวกยี่สิบเอ็ดลอนดอนลบสองในอิตาลีบวกเจ็ดสิบสามดาวโจนส์ล่วงหน้าลบยี่สิบเอ็ดเพราะนั้นตลาดน่าจะปรับในทิศทางคือไม่ลงมากกว่านี้แต่ผมอยากเห็นบวกกันนะฮะแต่กลัวว่าหนึ่งสามแปดศูนย์จะไม่เอาขึ้นไปได้
อืมครับ
ครับ
ตลาดวันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่า
อืม
ตัวห้องตัวจีนลงหนักนะหกสิบเอ็ดแต่ก็ไม่ได้สามารถทำให้ตลาดโดยภาพใหญ่ของภาพทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นตลาดในเอเชียตลาดในยุโรปนะครับเป็นลักษณะอ่อนตัวมากนักรวมถึงดาวโจนส์ล่วงหน้าด้วยเพราะนั้นคืนนี้ผมคาดกะเกรงว่าดาวโจนส์ล่วงหน้านั้นคงไม่ได้มีอะไรแกว่งมากนัก
ครับ
ไอ้เรื่องของดอกเบี้ยคงไม่ได้มีผลกระทบมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหาหุ้นกลับบ้าน
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าจะเลือกหุ้นอะไรอย่างที่ผมกล่าวเรียนฮะหุ้นแบงก์มันดูดูแปลกๆหุ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยังดูยังไปไหนไม่ได้ผมก็เลยเก็บไว้ก่อน
อืม ครับ
ไปหาหุ้นไฟฟ้าไปหาหุ้นนิคมอุตสาหกรรมไปหาหุ้นโรงพยาบาลในสามตัวนั้นเล่นก่อนในขณะที่กลุ่มของอุตสาหกรรมในแง่ของตัวพาณิชย์นะในหมวดพาณิชย์นั้น ผมยังมองว่า ในกลุ่มพาณิชย์เนี่ยยังมีหุ้นหลายๆตัวที่มันยังน่าสนใจนะครับยังน่าสนใจอาอามาดผลการงานดีแต่ไม่ได้ติดนะฮะ
ครับ
มันมีหุ้นอยู่ชุดหนึ่งนะที่เขาเล่นกันอยู่นะตอนนี้มันเป็นการรวมตัวกันระหว่างการพันธมิตรของตัว
อืม
เน็ตเบ พันธมิตรตัวเน็ตเบดิโต้หรืออะไรพวกนี้นะฮะที่เขาลากขึ้นมาก็ ก็โอเคอยากเล่นก็ระมัดระวังการออกตัวหน่อยละกันนะเล่นก็ตามไปได้ผมเห็นหุ้นในกลุ่มของ เอ่อในกลุ่มของอะไรฮะในกลุ่มของตัว อ่าแอดวานซ์นะครับยัง
อืม ครับ
ขึ้นก็ยังโอเคครับถ้าพูดถึงแอดวานซ์แล้วก็คงจะมองผ่านไปตัวอินทัสซะอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีลักษณะตอนนี้หุ้นอ่อนตัวไม่มีอะไรฮะมีแค่ชิ้นส่วนกับมีแบงก์นั่นเองที่เป็นลักษณะอ่อนตัวครับผมครับ
ครับ
ครับอืม
ครับพี่สุเชษฐ์ที่บอกว่าหาหุ้นที่ผลการงานดีพอจะทำ teaser ไว้ไหมคะ
จ้ะ พอจะอะไรนะ
พอจะอ่าทำข้อมูลไว้ไหมครับว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างครับที่ผลการงานดีครับ
นี่ เดี๋ยวก่อนโอ้ขอขอขอบคุณมากเดี๋ยวท่านเป็นงี้เราเคยส่งข้อมูลไปให้รอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำก่อนเพราะวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยพี่จะจัดสัมมนาที่อาคารเศรษฐีวันนี้
ครับ
ครับ
ถ้าใครอยากมาเนี่ยนะครับใครอยากมาขออนุญาตโฆษณาประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง
อืม
โทรไปจองที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ สาม เก้า หนึ่ง วันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
วันเสาร์นะฮะ
ครับ
ผลการงานในเนี้ยเดี๋ยวผมทำพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันศุกร์ผมส่งให้
ครับ
นะขณะนี้ที่ทำไว้เนี่ยกำลังไล่อยู่เพื่อไปออกผลการงานวันเพื่อไปออกงานสัมมนาวันที่
อืมครับ
ยี่สิบเจ็ด นะฮะแต่ถ้าใครว่างมาใครไม่ว่างก็เอาผลการงานไปดูแต่ถ้าใครว่างมาเนี่ยนะครับต้องโจจองนะฮะเพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะมั้งนะศูนย์
อืม
แปด หนึ่งเก้า
อืม
สาม เก้า สี่ สาม เก้า หนึ่ง ก็ผลการงานนะฮะ
ครับ
ในชุดเนี้ยคุณจะเห็นหุ้นอยู่ประมาณตลาดใหม่อยู่ประมาณสิบตัวที่เลือกไว้แล้ว แล้วออกผลการงานมาออกราคามาออกทุกอย่างมาเรียบร้อยหมดเดี๋ยวผมจะส่งให้
อืมอือ
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีตลาดใหม่อยู่ประมาณสักยี่สิบตัวในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ
ครับ
ซึ่งเป็นโอ้โหผมเรียกว่าเป็น top ของ top ของหุ้นใน REIT ต่างๆในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆซะด้วยซ้ำไป
อืมอือ
นะถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวผมส่งไปทางคุณนะแล้วให้ลูกค้าไปขอทางคุณนะครับส่วนถ้าใครอยากมาสัมมนามาดูไอ้พวกนี้มาคุยกันในด้านพวกนี้ว่าเอ๊ะความทำไมผมถึงคิดในหุ้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมาให้มาที่อาคารเศรษฐีวันชั้นยี่สิบเนี่ยฮะตรงตรงอะไรนะไอ้นี่มันวัดแขกนะวัดแขกนะชั้นยี่สิบนะครับผมก็ลองดูครับเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้เลย
ได้ครับ ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมโยนโยนข้อมูลไปทิ้งไว้ให้เลยครับผมกลับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณ
หาให้แล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
สุเชษฐ์ครับ
เรียบร้อย